สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Nightmare Within ฝันร้ายภายใน ก็ในเรื่องเกมนี้เหมือนเขาบอกว่าตัวเนี่ยจะตื่นขึ้นมาในบ้านตอนกลางคืนแล้วรู้สึกเหมือนแบบ มีผู้บุกรุกเข้ามาแล้วก็เหมือนเขาบอกว่าตัวเอกเนี่ยจะ มีอาการโรคแบบวิตกกังวลจิตหลอนด้วยก็ไปดูในเกมดีกว่าว่ามันจะหนักถึงขั้นไหน ตก เที่ยง คืน
What the? Why is it so dark?
อะไรอ่ะไฟ ดับเหรอ
Looks like the power is out.
ทำไมมันมืดจังไฟดับเหรอ สงสัยไฟดับมั้ง
Alright, I need to check what happened.
เอาเถอะเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น
I have to go down to the basement.
ต้องไป ดูที่ห้องใต้ดิน
Check the fuse box.
เพื่อดูกล่องฟิวบ็อก interact กดเมาส์ซ้ายโอเค โหกระพริบไม่เห็นดีว่ะ เอาไงเป็นไรกด F โคตรมืดเดี๋ยว เทียน ไม่ใช่ไฟดับเหรอ แปลว่ามันรู้อยู่นะเดี๋ยวไฟจะดับเอาติดเทียนไว้แบบนี้ กดให้ประตูแล้วดึงเมาส์ ให้ลากเมาส์ด้วย แบบนี้นะ เอาละ โอเคมีปัญหาอีกแล้วเมาแบบนี้ ห้องใต้ดิน เดินได้ปะ โหต้องผลักเข้าเจริญผีมาก็บีบคอคุณตายก่อน นี่ไง
The basement door is open.
ทำไม ประตูห้องใต้ดินเปิดอ่ะฉันล็อกไว้แล้วนะ
I thought I locked it.
ไม่รู้เหมือนกัน
What the hell?
อะไรอะทำไมประตูปิดเอง
The door just closed on its own.
มีคนอื่นอยู่ในบ้านเหรอ โอ้ my god บ้านหลังนี้มันคุ้นๆนะ ห้องใต้ดินก็คุ้นนะได้ยังไงฝึกบอก อะไร
Alright, you just need to turn the power back on.
เอาล่ะ ต้องเปิดไฟอีกครั้ง ไหนวะอันนี้อ่ะ ติดยังเนี่ย โอเคน่าจะติด <laughs> ติดแล้วแหละ เสียงคน มีเสียงคนเดิน ต้องดันออกใช่ไหม ไม่คลิกขวาสูงได้ ตัวอะไรนี่ผีผ้าห่มเหรอ อาการจิตหลอนมาแล้วฮะ โอเค อาการจิตหลอนหนึ่ง อ้าวแม่งไปแล้ว
What was that?
อะไรวะน่ะ ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน ไม่รู้เหมือนกันนายมีอาการจิตหลอนน่ะ โหเราเปิดไฟทั่วบ้านเลยแล้วกัน เปิดไว้เปิดไว้ งับ มีสวิตช์ไฟไหม ไม่มี โอ้ยกระพริบจังเลยอ้าวอ้าว ไปอะไม่ไปทางนี้หรอก มีใครเดินตามเรามาปะวะ อืม อ่ะผิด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 อัน คลิกขวาค้างไว้นะเพื่อซูม โอเคประตูมันแง้มอยู่ เดี๋ยว อะไร อ๋อ
Is this a joke?
มันตลกนักเหรอ อืม <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ย แล้วภาพมันโคบกำหัวอะ อืม เปิดไปก่อน โอ้แชมพูฟ่องและสีฟ้าด้วยอุ้ยภาพแมว แมวกุมไข่ อืม
A drawing from my favorite mom.
รูปแบบไหมโอ้โหน่ากลัว จัด ภาพวาดแม่คนโปรดของฉันฉันพยายามจะวาดให้มันดีที่สุด อือหือ น่ากลัวจังวะ
I have a boy at school with a bag on his head. He says he's afraid of his face.
ฉันมี ลูกชายที่โรงเรียนเออ ฉันมีลูกชายอยู่ที่โรงเรียนที่มี
These drawings
ถุงกระสอบ
are so strange.
อืม
Looks like they belong to the previous resident.
ภาพ ภาพวาดนี้แปลกมากดูเหมือนมันจะเป็น ของผู้อยู่อาศัยคนก่อนนะ เรายังอ่านตรงนี้ไม่จบเลย อ๋อเขาบอกว่าเขากลัวที่จะเห็นหน้าตัวเองโอเค เอาไง แล้วไฟดับเลย ไม่ดิอ้าวไฟดับจริงด้วยป่ะ อะไรอ่ะ
My mom often punishes me, and I hide from her in the closet.
แม่ มักจะลงโทษ
Sometimes my dad is afraid of her too.
ฉันด้วยการ และแบบว่าแม่ชอบที่จะลงโทษฉันก็เลย ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าของแม่บางครั้ง พ่อของฉันก็กลัวแม่เหมือนกัน แวบ ครับ What อืม มีการหันอันนี้ ลงไปข้างล่างครับ ฝนตกว่ะ เคาะประตูทำไมล็อก ไอ้จะเคาะทำไม จะเคาะทำไม ง่ายก็เปิดมาดูวะ เฮ้ยตกใจตกใจ ตกใจแสง ออกได้ยังไง
The lights aren't supposed to glow like that.
แสง
I'm dreaming.
อย่างไฟไม่ควรสว่างแบบนี้ฉันฝันไปหรือเปล่า ฮะ อะไรพี่ เปิดได้เหรอเปิดไฟได้นะ โหเน่นสว่างแล้วเหรอมืดตึ๊บเลย ออกเลยกูจะออกจากบ้าน ไข่วะเนี่ย ฝันร้ายตามหลอกหลอนเหลือเกิน ไป เฮ้ย รูปปั้น มาได้ไงนี่ ไม่มีโทรศัพท์เลย
I don't like this. Is someone here?
ฉันไม่ชอบที่นี่เลย มีใครอยู่ไหม อ่า อ่ะ เปิดไว้ เปิดไว้แล้วกัน อืม ไง หรอกวะ โหไฟยังม่วง เอ๋อ เอ๋อ มีตุ๊กตาแล้วก็อะไรวะน่ะ ขอเปิดไฟหน่อยดีไม่ใช่เปิดไฟกัน โคมไฟ แมว อะไร วอจะกระพริบอะไรนักหนา ว่างๆก็หยิบยามากินบ้างนะ ไฟม่วงแบ็คไลท์อ่ะ คุณไม่ควรย้ายมาที่นี่ ภาพเหมือนโกอีกอะ แบ็คไลท์เหรอวะ คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ จ้ะ แกไม่เป็นที่ต้อนรับ ใน ประมาณว่าแกแบบว่า
The power is not working.
โอ้ย
No,
โอ้ย
fuck!
อะไรวะ
What the hell is that?
ไฟดับอีกแล้วเมื่อกี้มันอะไรอ่ะ ไม่เมื่อกี้อ๋อ เป็นคนเล่นเป็นโนอ่ะโจโนโจบาน่าหรือเปล่า ไม่ให้กูเปิดสิ มันมีไฟฉายถึงมันนะ ฟันจะลงคอแล้ว อ่ะเดินไปหาเขาหน่อยก็ได้ เอาหันมาทำไมนี่ โอ้ my god ไฟฉายกูล่ะ ไฟก็ดับ น่ากลัวจังเลยเอ้ย น่ากลัวจังเลย ตลกบันนี้ กูจะเปิดเนี่ยกูจะเปิด อ๋อวิ่งไปแล้วใครอะ
What's going to happen?
เกิดอะไรขึ้นอะ
Losing my mind?
นี่ฉันมันบ้าไปแล้วเหรอ โอ้ what
No, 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 I don't want to remember this.
ที่ไหนไม่ ฉันไม่อยากจะจำเรื่องนี้เลย โอ้ ใครอะตุ๊กตาตัวเล็กอะ ไม่เอา ใครวะ ผู้หญิงวะใครอะ โอ้
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยเปิดดิ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ กลับมาที่เดิม ผิดที่ปะเนี่ยออกบ้านดีฟ่า บ๊ายบายโอ้ มันประหลาดเฮ้ย มันเข็น วิ่ง to be continue การผจญภัยเริ่มแล้ว อ๋อเขาบอกว่าสร้างขึ้นมาด้วยคนตัวคนเดียวนะแล้วก็ขอบคุณที่ เข้ามาเล่น โอเค Space to menu โอเคก็เหมือนตัวเองเราเนี่ยเหมือนแบบว่า น่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างแหละที่ทำให้แบบ ไม่อยากจำเรื่องในโรงพยาบาลหรือเปล่าเพราะว่าตอนในโรงพยาบาลก็บอกว่าแบบ ไม่นะฉันไม่อยากจำเรื่องนี้แล้วประมาณเนี้ย ตอนคลิปนี้ทำไมเสียงแปลกๆแบบเหมือนกัดอะไรอยู่ก็ฟันมันแบบ ไม่ยอมหลุดนะฮะมันจะลงคอให้ได้แต่มันก็ไม่หลุดนะ ก็เลยแบบพูดแบบนี้ไป โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วย หรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบาย